สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้มาพบกับ mu-X Active รุ่นเริ่มต้นตอนนี้กำลังยอดฮิต มี 2 สีนะครับ บรอนซ์เงินกับขาวมุกสำหรับคันข้างๆผมคันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ว่ามีอะไรแต่งแบบไหนบ้าง แต่ผมบอกงบรับรถให้ก่อนเลยคันนี้โปรโมชั่นดาว 139,000 บาท รับไปแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ด้านหน้า mu-X Active กระจังหน้าเป็นสีดำเดิมๆอยู่แล้ว ตัดกับสีขาวเท่ๆแบบนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมคือไฟตัดหมอก LED นะครับ แสงสีขาวนวลๆสวยๆ เดิมๆตัวรถไม่มีมาให้นะครับ เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมไป ด้านข้างคันนี้คุมโทนแน่นอนครับ ขาวตัดดำเงากระจังหน้าดำเงาแล้วซุ้มล้อก็ต้องดำเงา ซุ้มล้อขนาดไซส์ประมาณ 2 นิ้วนะครับ เป็นสีดำเงา ขาดไม่ได้เลยเสริมความหล่อ วัยรุ่นอย่างแรกเลยก็คือล้อแม็กเปลี่ยนเป็น TE37 งานโปรแม็กนะครับ สีเทาการหยอดแดง รัดด้วยยาง Nitto 420 SD นะครับ Nitto ก็จะมี 420S กับ SD นะครับ ตัว S เนี่ยจะเป็น Made in Japan SD จะเป็นมาเลนะครับ ควบคุมคุณภาพจากโรงงานญี่ปุ่นอยู่แล้วไว้ใจได้หายห่วงยางลายซิ่งๆแบบนี้วัยรุ่นชอบวัยรุ่นรู้กันนะครับ ด้านบนแรปหลังคาดำ ดำเงานะครับ ครึ่งคันบนเลย ออกรถก็อิดสบายใจได้นะครับ แต่งหลังคาดำแบบนี้แจ้งจด2สีให้เรียบร้อยปลอดภัยสบายใจได้หายห่วง อีกหนึ่งอย่างนะครับ รุ่น Active ไม่มีราวหลังคามานะคันนี้ก็ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเติมไปด้วย แต่เป็นราวหลังคาแบบติดตั้งสวยงามนะครับ ยึดแหลกยึดอะไรไม่ได้นะ แต่เพิ่มความเท่ด้านบนไม่ให้ดูล้นๆเกินไป เป็นสีบรอนซ์แบบตัวท็อปเลยนะครับ เสาอากาศหลักยังเป็นเสาอากาศแบบเดิมๆนะไม่ได้อุดย้ายเสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานอยู่ตรงกึ่งกลางด้านหน้าตรงนี้ กระจกด้านข้างเป็นกระจกด้านข้างเดิมๆสี ตัว ดำ ปกติอยู่แล้ว ปรับองศาไฟฟ้าแต่ไม่ได้พับไฟฟ้านะครับ ก็ใช้พับมือเอาเองตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยน กุญแจจากกุญแจรีโมทไขสตาร์ทนะ เปลี่ยนเป็น push start ตัวนี้ พกติดตัวไว้เดินเข้าหาตัวรถรถปลดล็อกออโต้ด้วยเดินห่างจากตัวรถก็ปลดล็อกออโต้สตาร์ทรถจากภายนอกก็ได้ คันนี้มีครบทุกฟังก์ชันนะครับ แบบตัวท็อปเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันว่าติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ด้านบนแล้วก็อย่างที่บอกแรปหลังคาดำไปหมดตัวสปอยเลอร์เดิมๆจากโรงงานมีมาอยู่แล้ว ไฟเบรกตอนที่ 3 ก็มีด้านหลังติดตั้งเพิ่มเติมด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับ เท่านี้การใช้งานก็เพียงพออยู่ ทำสีตัวรถเลย สติกเกอร์ตรงนี้เป็นสติกเกอร์บอกตำแหน่งตัวเซ็นเซอร์ คลิกเซ็นเซอร์เตะเปิดฝาท้ายนะครับ นี่ เท่ๆเตะปุ๊บเปิดนิ่มๆ เดิมๆตัวรุ่น Active ไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติม 139,000 บาทได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็พร้อมกับตัวพรมเข้ารูป 6D ปูเต็มคัน จัดการให้ทั้งหมดสวยๆแบบนี้เลย รับประกันว่าจ้าบเร้าใจแน่นอนครับ มีสวิตช์กดเปิดปิดตามตำแหน่งเดิมแบบจากศูนย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยภายในกัน เป็นไงครับสะดุดตาแน่นอนสำหรับคันนี้เบาะหนังเป็นเบาะหนังนัปป้าสีแดงเลือดนกนะครับ สีเหมือน BM เลยนะครับคันนี้ เนียนๆสวยๆเราหุ้มพร้อมกับแผงประตูข้างด้วยครบ ตัวสีพรม6นี้นี่แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนสีเบาะหนังอะไรพวกนี้เลือกได้หมดนะครับ ตามสเต็ปตามใจลูกค้าได้เลย พวกสวิตช์ต่างๆในโซนนี้ก็จะมีสวิตช์เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอะไรพวกนี้อยู่ในโซนนี้หมดเลยนะครับ สามารถสั่งการได้เหมือนตัวท็อปเลย เท่ๆแบบนี้รีบๆมาจับจองกันนะครับ มีครบให้ทุกอย่างนะ 139,000 บาท ประกันชั้น 1 ฟิล์มเซรามิก อีกอย่างหนึ่งนะครับออกรถกับผมสบายใจได้ในส่วนตกแต่งคิ้วซุ้มล้อล้อแม็กยางอะไรพวกนี้ผมแจ้งคุ้มครองเพิ่มเติมในประกันให้หมดเลยนะครับโปรโมชั่นจ่ายเบี้ยจ่ายอะไรให้เพิ่ม ครอบคลุมไปทั้งหมดนะครับของแต่งสบายใจได้เบอร์ผม 0939079070 อิดนะครับรับเองทุกสาย ถ้าชอบแบบนี้โทรหาได้เลยหรือ add ไลน์ตามเบอร์ผมได้เลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับสวัสดีครับ